ไปไหน
ปล่อยกู ปล่อย ปล่อยปล่อยกู ไอ้วะ
มิดมากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ใจดำเหมือนเดิมเลยนะมึงอ่ะ กูก็นึกว่าจะอ่อนโยนกับ เมียเก่าของมึงซะหน่อย
เมียเก่า เมียเก่าไอ้ เนี่ย มันก็แค่ของเล่น ของเล่นที่กูทิ้งไปแล้ว
ฤทธิ์มากจริงๆว่ะแม่ นี่ถ้าเกิดว่ากูไม่อยากรู้นะเว้ยว่าทำไมพี่พายถึงกลับมาเอามันอีกเนี่ย กูไม่ช่วยมึงหรอกไอ้กัน ว่าแต่ กูสงสัยจริงๆว่าทำไมพี่พายถึงยกมันให้มึงง่ายๆ
อ้าว ช็อกเลยเหรอ สกาย พี่กันก็อุตส่าห์สอนไว้ซะดิบดี แต่เหมือนว่าน้องกาย ไม่รู้จักจำเลยนะครับ พี่พายพี่พายพี่พายคนดีของน้องกาย เป็นคนยกมึงให้พวกกูเอง
ไม่จริง
แล้วกายคิดว่า พวกพี่เนี่ย เข้าห้องนี้มาได้ยังไงนะ ก็พี่พายคนดีของน้องกายไง เป็นคนให้คีย์การ์ดเข้ามาเองอะ
ไม่จริง พวกมึงโกหก พี่พายไม่มีทางทำแบบนั้น
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย กายไม่เรียนรู้อะไรเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกให้กาย ฉลาดขึ้นนะ กาย แค่พี่บอกว่าพี่เป็นแฟนเก่ากาย แล้วก็เอารูปที่พวกเราเคยสนุกด้วยกัน ให้กับพี่ ให้กับพวกมัน ให้พี่พายดูอ่ะ โอ้โห กายรู้ไหมครับ พี่พายเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า เอาของสกปรกสกปรกของมึงคืนไป
ไอ้พายุ แล้วเมียกูไปไหนวะ
เมียกูพาตัวไปแล้ว
แล้วเลนพาตะการกูไปไหนเนี่ย
เห็นเล่นบอกว่าสกายไม่ค่อยสบายอ่ะก็เลยพาไปส่ง วันนี้เพิ่งสอบเสร็จกันก็น่าจะเหนื่อยแหละ
เสียดายว่ะ อดเห็นกูเท่เลย ไม่เป็นไรกูกลับไปดูเมียก่อนนะ คิดถึงกูแย่แล้ว
เอ้าพี่พาย จะกลับแล้วเหรอ ฝากดูไอ้กายด้วยนะพี่มันไม่ค่อยสบายอ่ะ
เชื่อใจบุรุษพยาบาลที่ชื่อว่าพายได้เลยครับ
พยาบาลอย่างเดียวนะพี่
เดี๋ยวนะ ถ้าเลนไปส่งสกายที่หอ ทำไมกลับมาเร็วจังวะ เลน ไปส่งสกายที่ไหนนะ
โหพี่พายนี่ขี้ลืมจังเลยก็ พี่พายบอกให้ผมไปส่งสกายที่คอนโดไม่ใช่เหรอ
พี่เนี่ยนะ พี่แข่งอยู่ตลอดเวลาบอกตอนไหน
เอ้าก็เมื่อกี้ตอนแข่งอยู่พี่กาดบอกว่า พี่ให้กายไปรอที่คอนโด
เอ้ย
พี่ไปด้วย
เฮ้ยชนเว้ย เปิดดิวะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มเลยแม่งจะรีบไปไหนวะ เฮ้ยพี่พายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ผมอยู่ห้องนั้นนะเว้ย พี่พายผมว่าไป
เฮ้ยพี่เฮ้ย พี่อย่าเข้าใจผิด แฟนพี่มันยอมผมเองอะ พี่ก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย คือ พวกผมไม่ได้บังคับอะไรมันนะ
ใช่พี่พวกผมไม่ได้โกหกอะไรพี่เลยนะคือผมพาผู้หญิงคนนั้นมาที่ห้องนี้จริงๆแล้วก็เจอกับแฟนพี่อ่ะพี่ก็รู้ว่าแฟนพี่อ่ะเคยคบกับไอ้กันมาก่อน คือแฟนพี่อ่ะจู่ๆก็อาละวาดจนผู้หญิงผมกระเจิงไปเลยอ่ะแล้วก็ลากไอ้กันเข้าห้องอ่ะภาพมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
ไม่จริง ไอ้กายไม่ใช่คนแบบนั้น
ลงไป สกาย ลุกขึ้นมาคุยกับพี่ สกาย ลุกขึ้น ตอบดิวะ
พี่พาย ผมเป็นของพี่คนเดียวไม่ได้เหรอ พี่อย่ายกผมไปคนอื่นเลยนะ ผมจะทำทุกอย่าง ผมแค่พี่คนเดียวไม่ได้เหรอ
ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ คนดี ไม่เป็นไรนะ สกายไม่ต้องไปขอคนอื่นนะครับ
เลนพี่ฝากสกายด้วย
ครับพี่ มึงเป็นไรไหม มึงโอเคไหมเนี่ย
ไปเว้ยกัน
มึงทำเมียกูใช่ไหม เปล่ากูไม่ได้ทำ เมียมึงยั่วกูเอง
เฮ้ยอย่าพี่พายอย่าเว้ย
มึงอย่าเสือก
พอแล้ว แม่งจะตายอ่ะ ไอ้กายมึงเป็นไรไหมเนี่ย มึงตอบกูดิไอ้กาย ไอ้กายเฮ้ย
เลน สกาย คนดี มองพี่สิ คนดี ถ้าทรมานก็ร้องออกมา พี่อยู่ตรงนี้ พี่จะเช็ดน้ำตาให้สกายเอง ร้องออกมา พี่เก็บไว้คนเดียว พี่อยู่ตรงนี้แล้วไงครับ พี่สั่งให้ร้องออกมาไง พี่ขอร้องล่ะ ร้องออกมา ให้พี่ดูแลสกายนะ
พี่พายร้องไห้ทำไม
ก็สกายไม่ร้องไงครับ ถ้าสกายร้องไม่ได้ พี่จะเป็นคนร้องให้ ถ้าสกายทรมาน พี่ก็จะทรมานด้วย ถ้าสกายเจ็บ พี่ก็จะเจ็บไปด้วยกัน ให้พี่ได้ทำแทนสกายนะ
ถึงผมร้องไห้ไปอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ดีขึ้นสิ เชื่อพี่นะ พี่อยู่ตรงนี้ไง พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ทำให้สกายเจอเรื่องแบบนี้อีก พี่จะไม่ยอมให้สกาย ไปเป็นของใคร พี่รักสกายนะครับ
พี่พายอย่าทิ้งผมไปนะ อย่ายกผมให้ใคร รักนะรักผมพี่พายรักผมนะ
ได้สิ พี่จะไม่ยกสกายให้ใคร พี่รักสกายมากๆนะครับ
<laughs>